เขาจะให้เราโกรธไหมนอนนึกนะเมื่อคืนนอนไม่หลับอ่ะ
แล้วอยากกอดลูกหรือเปล่าล่ะ
อยากโกรธสิก็ถึงมานี่ไง
นั่นไง
หรือว่ากลับก็ได้นะ
ไม่น่าถามเลยนะ
ใช่ไหมยังนึกไม่ถึงนะเนี่ยถ้าว่าเกิดไปเจอหน้าป้าป้ามด้วยทำไงเนี่ย
เจอแน่
อ้าวเหรอ
เจอแน่
โอ๊ยไม่เจอได้ไหมอ่ะพี่เต้ย
เรายังสวยอยู่เราต้องมั่นใจในตัวเอง
เหรอ
เออ
เดี๋ยวแวะเซเว่นซื้อลิปสติกคิ้ว เขียนคิ้วก่อน
รำคาญนะคนเนี้ย
อย่าดมไม่เอาแล้วทิ้ง
เอาลิปสติก
เอาลิปสติก
นี่เราไปหาลูก
อ๋อเหรออ๋อใช่เออลืมขอโทษ
อีกประมาณ15 นาทีนะลูก มารอที่เดิมที่นัดกันนะ โอเค อ่าฮะครับผมครับ
เขารู้ยังไง
เขารู้หรือยังอ่ะพี่บี
ฮะไม่รู้พี่บอกว่าพี่ต้องการดูเอกสารเพิ่มหน่อยให้เอาเอกสารกับรูปออกมาด้วย
เฮ้ยรูปถ่ายเราอยู่ไหนวะ
เออรูปถ่ายแม่ได้เอามาไหม
อยู่เอามาอยู่ในกระเป๋า
เตรียมไว้เลยไหม
เตรียมไว้เลยไหม เอามาเตรียมไว้หน่อย
โอ้ยเหี่ยวจะลาดอีกแล้ว
สู้ๆยังไงก็มีเตยอยู่ข้างๆนะ
เขาทักมาถามบ่อยๆเลยนะว่าแบบเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเขาก็อยาก
ช่วงที่เตยยังไม่ได้ไปตามหาแม่
เอาเหรอ
ใช่
ใช่
เขาก็ทักมาตามเรื่องว่าส่งมาหาอีเต้ยแล้วยังไงบ้างเป็นไงบ้างไปตามหาแม่ได้หรือยัง ยากไหม
แม่ว่ายังไงบ้างอะไรเงี้ย
นี่รูปนี้พี่เต้ยช่างเลือกมานะมันมีครบหมดนะ
เออ
มีทั้งอากงมีทั้งป๊าป๊าเขาอะ
ใช่
แล้วก็มีพี่เขา
อ๋อแม่ยังเก็บรูปไว้อยู่
เยอะ
เยอะมาก
เออ
อันนี้แค่บางส่วน
รูปป๊าป๊าก็ยังมีอยู่
ใช่
เดี๋ยวไปถึงเอาให้ดู
ป๊าหล่อเนาะ
หล่อมาก แต่เขาว่าเนี่ย
นี่เรามาหาลูกเรามาหาลูก
เอาเหรอเออลืมขอโทษ
เอ็นดู
จะบอกอะไรให้นะพี่เต้ยตอนที่ว่านอน
จังหวะ จะ อะไรอ่ะ
อยู่ที่บ้านป้าน้อยอ่ะตอนนั้นอยู่กับป้าน้อยใช่ไหม พอปิดไฟปั๊บเนี่ยมันเหยียบเรานะ
คืออะไร
เพราะว่าเราตัวดำกว่ามันไง มันตัวขาวนะป้าป้าเฟรมเขาอ่ะ
อ๋อ
พอปิดไฟปั๊บเหยียบขาเราเฉยเลยบอกป้าเหยียบขาเอามองไม่เห็น
บูลลี่ตัวเองอ่ะ
เอาจริงๆนะ ขาวป้าป้าเฟรมเขาขาวขาวมากแต่ตอนนี้ไม่รู้นะ
เฮ้ยตอนนี้เขาก็ยังหล่อ
ยังหล่ออยู่
ป้าเคียงหล่ออยู่แล้ว
นี่อย่ามาถ่านไฟเก่าคุ้งแถวนี้นะ
เหรอ โว้ยถ้าจะคุ้งมันคุ้งตั้งแต่นู่นแล้วล่ะ เราไม่ปล่อยให้มันมอดไปหรอก
เออ
ไม่จริงๆนะพี่เต้ย เคียงนะ ป้าเฟรมอะเป็นคนที่หนึ่งนะเขามีความรับผิดชอบนะถึงว่าอายุเขาน้อยก็จริงนะ มีความรับผิดชอบสูง แล้วก็เข้าใจอะไรที่ว่าปัญหาที่ว่า เออนู่นนี่นั่นนะเคียงเข้าใจเยอะ แม้กระทั่งว่าเรื่องลูกเรื่องอะไรนี่เคียง จะรู้นะ ทั้งๆว่าเขายังไม่เคยมีครอบครัวนะเขาไม่เคยมีลูกนะ
อืม
แต่ว่าเคียงจะรู้ว่าเออแบบนี้นะ แม่แบบนี้นะคอยช่วยเหลือนะอะไรที่ว่าเก่งนะเขาอายุน้อยนะน้อยน้อยกว่าแม่เยอะนะ อายุห่างกันกี่ปีอะกับเคียงเนี่ยจำไม่ได้แล้วอะ ตอนนั้นที่ได้กับป้าเฟรมอะป้าเฟรมอายุ25 26เอง
แล้วตอนนั้นแม่เท่าไหร่
แม่ก็เท่าไหร่นับไม่ถูกแล้วอะ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า